ละครสั้นเรื่อง ครูลำเอียง ไปรับชมกันเลย เย้ พ่อขา จะสายแล้วนะคะ ไม่เป็นไรหรอก เอ้า หนูต้องรีบวิ่งไปโรงเรียนค่ะ ไม่เป็นไรหรอกลูก พ่อก็ทำงานที่นั่นเหมือนกัน พ่อไม่สายหรอก ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยไปไป หนูโดนครูด่าแน่เลย เดี๋ยวพ่อส่งตรงนี้นะ เดี๋ยวหนูเดินเข้าไป เดี๋ยวพ่อแวะซื้อลูกชิ้นหน้าโรงเรียน ที่หนูอยากกินตอนเย็นไง ขอบคุณค่ะอ่ะหรือว่าหนูจะเข้ามาในห้องของพ่อก็ได้แล้วมากิน ได้ค่ะ ลงมา ห้องพ่ออยู่ห้องไหนเหรอ เดี๋ยวพ่อค่อยบอก เดินข้ามถนนดีๆด้วยนะลูก ค่ะ อ้าว โมเดล อ้าว สวัสดีค่ะ คุณมิมี่ ทำไมวันนี้หนูมาสายคะ วันนี้หนูแต่งตัวช้าไปหน่อยอะค่ะ แหม กระโดดตบค่ะ ยี่สิบที ค่ะ หนูขอทำอย่างนี้แทนได้ไหมคะ เชิญจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ วันหลังอย่ามาสายอีกนะจ๊ะ ค่ะ ใครมาส่งเนี่ย คุณพ่อค่ะอ๋อ อุ้ยโดนครู กระโดดตบอีกแล้วว่า เฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลย โอ้ยสายแล้วสายแล้วสายแล้ว วันนี้สายไปได้ยังไงเนี่ย วันนี้ตื่นแปดโมงครึ่งโอ้ย ฉันต้องรีบไปหน่อยแล้ว ฉันต้องรีบรีบแล้วก็รีบ รีบไปเลย ต้องรีบปั่นแล้ว โอ้ยครูด่าไหมเนี่ยจะโดนคุณครูด่าไหมอ่ะ หรือว่าฉันจะแอบเข้าทางเข้าทางแบบข้างๆโรงเรียนดีนะ ถ้างั้น คุณครูจะรักเราไหมนะ เราต้องรอ วันนี้คุณครูเข้าเวรเหรอเนี่ย โห ไม่อยากให้ครูเข้าเวรเลยอ่ะ ทำยังไงดีเนี่ย อ๋อ ปั่นไปหลัง ปั่นไปข้างๆโรงเรียนดีกว่า ฮ่าฮ่าครูไม่รู้หรอก เดี๋ยวไปนั่งโต๊ะแล้วก็หลอกคุณครูว่า เราไปเข้าห้องน้ำเพิ่งกลับมา <laughs> ทางข้างโรงเรียนนี่ไง ถึงแล้ว แอบเข้าทางนี้ไปเลยสิครับ <laughs> ฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะ ฉลาดได้ใครมาเนี่ย เฮ้ย เหนื่อยเหลือเกิน เดินมาตั้งนาน เพื่อนจะล้อเราไหมเนี่ยว่าเรามาสายเนี่ย เพื่อนมากันหมดแล้วอะอุ้ย โอ้ย แม็กเกอร์ เขาเรียนคาบสอบกันหมดแล้ว ไม่เป็นไรจ้ะแม็กเกอร์ วันหลังมาใหม่ก็ได้นะจ๊ะ อ้าว โมเดล ฮ่าฮ่า เธอยังไม่ไปอีกเหรอ ทำไมเธอมาสายจังอะ มาสิบโมงแล้วเนี่ย เขากำลังจะพักกินข้าวแล้ว เอา ก็ช่วงนี้ฉันตื่นสายนะ ฉันตื่นแปดโมง เดี๋ยวฉันนอนเล่นโทรศัพท์ ไม่เขียนงานหรอก ใครจะไปเขียนงาน หลับต่อดีกว่า เฮ้ย อ้าว สวัสดีค่ะคุณผอ. วันนี้มาสายจังเลยนะคะ อ๋อ ผมไม่ได้มาสายหรอก ผมแค่แบบ จัดชุด จัดชุดนานหน่อย อ๋อค่ะ ขออภัยจริงๆนะคะ ไม่เป็นไร โมเดล คะ พ่อ พ่อมาได้ยังไงคะเนี่ย อ๋อ ก็พ่อทำงานอยู่ที่นี่ไงลูก อ๋อเหรอคะ ใช่จ้ะ หนูไปกินในห้องของพ่อสิ เป็นลูกชิ้นปิ้งที่ซื้ออ่ะ อืม หนูจะกินได้เหรอคะ เพราะเพื่อนเขาไปเรียนวิชาอื่นๆกันอยู่อะค่ะ หนูกลัวเขาแบบโกรธกันอะ ไม่เป็นไรหรอก มา ไปกินในห้องของพ่อ หนู หนูไม่รู้เลยนะคะเนี่ยว่าพ่อทำงานเป็นคุณครูของที่นี่อ่ะ โอเค อืม พ่อขาพ่อทำงานนี้มานานยังคะ ก็นานมากเลยนะ นานมาก ตั้งแต่โรงเรียนเปิดเลย โห แล้วพ่อรู้จักห้องผอ.ไหมคะ เอิมไม่อะ อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออทำไมพ่อทำไมพวกคุณครูสวัสดีพ่อกันหมดทุกคนเลยอ่ะ เอ้าก็พ่อเพิ่งมาไง ก็เป็นคุณครูด้วยกัน โมเดล ทำไมมาห้องพักครูเนี่ย ฮะ แล้วจูงมือผอทำไมอ่านี่ผอเหรอคะ ก็ใช่นะสิ ขอโทษนะคะ ตั้งใจเรียนนะจ๊ะ ต่อไปวิชาอะไร เออ พละค่ะ ไปไปไปเรียนพละ เออผอคะเชิญเข้าห้องได้เลยค่ะ ไม่ครับ เดี๋ยวผมให้โมเดลไปกินลูกชิ้นก่อน อ่าค่ะค่ะค่ะ อะไรกันวันนี้เฮ้ยเป็นโลกของผอเหรอ เฮ้ย สวัสดี สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาพบกับคุณครูหมีมีอีกแล้ว วันนี้คุณครูจะมาคัดเลือกหัวหน้าห้องใหม่ เมื่อวันก็เพิ่งคัดเองไม่ใช่หรอคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ้าววันนี้คุณครูจะเปลี่ยนหัวหน้าห้อง หนูอ่ะทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยว่องไวเท่าไหร่ วันนี้คุณครูจะเปลี่ยนหัวหน้าห้องนะคะ อืม คุณครูจะให้ทุกคนมาวัดความสามารถนะคะ คุณครูรู้และที่สังเกตมาจากเทอมหนึ่งและเทอมสอง ใครมีความสามารถที่สุด รู้ไหมคะ เออ น้ำฝนค่ะ ใช่ค่ะ น้ำฝนค่ะ น้ำฝนก็ น้ำฝนกูคำตอบก็คือ โมเดลค่ะ ฮะ ฮะ
วู้วู้
ฮะ อะไรนะคะครูโมเดลเหรอคะ ใช่จ้ะ ทุกคนแสดงความยินดีกับเพื่อนนะคะ
No. No, no.
อ่ะ วันนี้คุณครูจะให้เล่นเพลง เอ่อ มหาเลิศแค่ เอ๊ะ ไม่สิ เพลงอะไรนะครูลืม กดตามคุณครูนะ โดโดโดซอนซอนซอนโดเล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 โดซอนซอนโดฟามีมีลาซอนโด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  เดี๋ยวให้ออกมาทำนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนโน้ตให้ ชึบ อ่า โน้ตหัวดำคืออะไรคะ อ่า เก่งมากค่ะ เก่งมากโมเดล หนูยังไม่ตอบเลยนะคะครู เออ เก่งมากจ้ะทุกคน อ่า โน้ตสีดำนะคะ เท่ากับหนึ่งจังหวะนั่นเอง โน้ตสีขาวที่เป็นลูกชิ้นนะคะ เป็น สองจังหวะนั่นเองค่ะ โน้ตตัวกลมนะคะ สี่จังหวะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนตอนปจุดจุดจุดต่อไปนะคะ เพราะเทอมนี้ เราก็จะเล่นมือซ้ายกันแล้วนะทุกคน มา เริ่มจากเลขที่โมเดลเลขที่ยี่สิบสี่ ถ้างั้น อ่ะเดี๋ยวคุณครูเริ่มจากเลขที่ยี่สิบสี่ก่อนเลยนะจ๊ะ ออกมาจ้าเลขที่ยี่สิบสี่ ทำไมหนูก่อนคนแรกเลยล่ะคะครู เอาก็หนูเก่งไงจ๊ะ โอ้อะไรอะไม่อยากมาคนแรกเลย ตอนเมื่อก่อนยังแบบดุลังใจร้ายกับเราอยู่เลยอะทำไมตอนนี้แปลกๆ โดเลเลเลซอนซอนซอนฟาซอนลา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 โดเรมีโดซอนฟาโดเลเลโดโดโด คะแนนจริงๆโมเดลไม่ถูกจังหวะนะคะทุกคน เอาคะแนนเต็มไปเลยดีกว่าจ้า เย้ คุณครูค่ะโมเดลผิดจังหวะนะคะ ใช่ค่ะโมเดลผิดจังหวะนะคะ โอ้ย คุณครูจะยอมบอกดีไหมเนี่ยว่าโมเดลเป็นอะไรเนี่ย บอกเลยค่ะ ใช่ค่ะบอกเลย คุณครูจะตะโกนเสียงดังเลยนะ แล้วอย่าให้ใครต้องรู้นอกจากห้องเรานะนักเรียน ทำไมล่ะคะ ใช่ค่ะ ทำไมล่ะคะ เป็นความลับ ก็คือโมเดลเป็นลูกผอ.ฮะ ฮะ อะไรนะ ฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เป็นไงกันบ้างคะเพื่อน ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บ